ไปปลุกพี่เสียกับพี่เติ้ลกันดีกว่า เฮ้ย
お前はもう死んでいる。
สวัสดีตอนเช้าทุกคนครับ สวัสดีชาวกาสกล้าทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็พี่ต้นแบบตื่นเช้ามากเลยนะครับ มีแบบอะไรอยากจะแกล้งคนอะ <laughs> ช่วงนี้ก็แบบอยากแกล้งคนอะต้องทำไงอะเพื่อนพี่ต้นมาด้วยนะครับวันเนี้ยก็ชื่อพี่เสียนะครับ ถ้าเกิดใครยังจำได้ก็พี่เสียเนี่ยเป็นคนช่วยถ่ายคลิปด้วยนะครับ วันนี้พี่เสียมันที่กำแพงเพชรด้วยครับ แล้วมันจะกลับตากด้วย มันก็เลยอาศัยที่จะกลับด้วย เดี๋ยววันนี้เราไปปลุกพี่เสียกับพี่เติ้ลกันดีกว่า เราจะปลุกไงเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ เดี๋ยวเราแกะเราเอาดินปืนออกดีกว่านะครับ แกะแรงหน่อยนะ พี่เสียกับพี่เติ้ล แกะยากจังวะ เดี๋ยวไป เอาดินปืนออกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปแกล้งคนกัน <laughs> จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่พี่เติ้ลแกล้งพี่ต้นนะครับจำได้ก็อดซิลล่าโกรธมาก จนปัจจุบันเนี้ยก็อดซิลล่านี่แบบมันโดนฝังแล้วมันโดนน้ำมันเนาะ มันก็เหมือนมันจะหมดอายุอ่ะไป ตั้งแต่ออกจากคลาสสิกนุมาก็ไม่ได้โกรธไม่ได้เคืองอะไรกันนะ แต่คลิปนี้ขอหน่อย ทำไมถึงมาแกล้ง ค่าจ้างตัดคลิปนะครับ คลิปที่พี่เติ้ลไป อะไรนะไปตีงูอะ อ้าวเฮ้ยไม่อยู่ป่ะ <laughs> ไปไหนมาเนี่ย หมดสนุกเลย ไอเสีย <laughs> มึง แกล้งพี่เติ้ลไม่ได้ก็แกล้งพี่เสียอะไรกันนะครับ เฮ้ย
お前はもう死んでいる。
เสียเลย เฮ้ย มึงไม่ตื่นเลยเหรอวะ เฮ้ยตื่นได้แล้วเว้ยเช้าแล้วเว้ยโหกูสาห์เตรียมแผนมาแกล้งมึงนะไม่ตกใจหน่อยเหรอวะ
รู้หมดแล้ว
เฮ้ยเชี่ยทำไมรู้วะ
หัวเราะ
ตื่นแล้วเว้ย
มันกำลังอินไง
ไอเด็กมันอินส้นตีนอะไรล่ะโอ้แกล้งสำเร็จนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนี่ดีกว่า ปลาที่เราเลี้ยงไว้หน้าบ้านจำได้ปะ ที่ตักมาได้แบบโคตรเยอะเลย ก็บรรยากาศตอนนี้ก็แบบเหมือนได้ยินฝนตกด้วยเมื่อคืนเนี่ย ก็หลังจากนั้นหลังจากนี้อ้าวเฮ้ย ตายหมดเลยอะ แม่ตายหมดแล้ว ปลา เป็นผุยเป็นผงไปหมดแล้วเนี่ยอุ้ยไม่เหลือสักตัวเลยวะ เฮ้ยไม่เหลือสักตัวเลยจริงๆเนี่ย โอ้ my god เสียใจว่ะปลาตายหมดเลย แต่เราลองไปตักปลาคาร์ฟมาไว้ในตู้นี้ดีกว่า เอ้ยตักยากจังวะ ได้แล้วหนึ่ง เอา เราจะย้ายปลานะครับ สอง สาม ย้ายมาเรื่องนี้เลยนะครับ ผม ดูดิ ตู้กระจก โอ้โหทึบตื้อเลย มันจะตายเปล่าวะก็มันตายแล้วมันจะมีซากอยู่เดี๋ยวให้ปลาพวกนี้มันกินนะครับจะได้โต ปิดคลิป